คุณเป็นใครเนี่ย เดี๋ยว
ของขวัญของขวัญเร็ว
คุณเป็นใคร
แหมพอมีตังค์จำกันไม่ได้เลย เดี๋ยวคุณกฤษดานี่อะไรคะ
ของขวัญ
รางวัลให้คุณพ่อ ระวังวันเกิดคุณแม่ด้วยนะคะถ้าไม่ให้เจ็บนะ
จ้า พ่อมา เห็นพ่อไม่เคยได้เลย
โอ้ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะ โอ้โห
แหม
อ้าว
แหมมันอยู่เป็น
พ่อทีนี้มีปีกแล้วก็ขึ้นสวรรค์ได้เลย รอเล่น
ยังไม่ตาย
รอเล่น นี
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
่
ขอบคุณครับ
มองกล้องพี่คนนี้หน่อย
นี่พ่อถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
เขาถ่ายรูปสวย
บอกพ่อทีพ่อตื่นเต้นพ่อทำอะไรไม่ถูกหมดแล้ว
ถอย นี่ ถอย
ก็ไม่ต้องพูดอะค่ะเอาไมค์ออกไม่ต้องพูดยืนเฉยๆไม่ต้องพูด
นี่ถ่ายรูป